รีวิวครับพลังดานี่ Olmo นะครับมาพร้อมกับสกิลอย่าง Phenomenal Finishing ทางอัปเปอร์ตัน รวม booster เรียบร้อยหน้าการ์ดจะที่ 101 มาในสไตล์ hole player เล่นปีกได้ด้วยนะครับ ตัวแอปบอกว่าถ้าเล่นปีกเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับเขานะค่าพลังงานทำเกมรุกนะครับอยู่ที่ 88 เอา ball control เลี้ยงบอลคอบอล3ด้านเนี่ยดีหมดนะครับ 90 กว่า จ่ายบอลดีนะครับจบสกอร์เฮ้ยก็โอเคนะ speed kicking power stamina ดีหมดเลยนะครับแล้วก็มีสปีดต้นที่ดีมากนะครับ balance ใช้ได้ แต่จุดอ่อนที่สุดเลยคืออากาศยานครับ โดยที่ความแข็งแกร่งเนี่ย 57 เรียกว่าบางเฉียบนะครับ คนหรือกระดาษครับเนี่ย อันนี้นะผมจะลองเปรียบเทียบค่าพลังนะครับ ของเขาที่เคยมาในร่าง Player of the Week ตอนเล่นยูโรทีมชาตินี่แหละนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าดูแค่บวกสีเขียวเนาะร่าง Player of the Week ดูดีกว่า แต่ค่าพลังที่จำเป็นกับตัว Hole Player จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมว่าร่างใหม่ดีกว่าพอสมควรนะ และก็ดีกว่าเยอะนะ เพราะว่าถ้าเอาเกมรับที่มันยุบยุบลงไปเนี่ยโอ้โหมันยิ่งสนับสนุนทำให้การเล่นสไตล์ hole player เนี่ยมันดีขึ้นนะครับอันนี้ค่าพลังเกมรับเยอะมันไม่จำเป็นนะครับโอ้โหแต่ว่าร่างใหม่ผมว่าสวยนะ สำหรับวิธีการปรับค่าพลังของ Olmo ให้ตัน 102 เนี่ยมีวิธีอยู่นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะวิธีการเนี่ยคือเราต้องลดในส่วนของ dribbling ลง 8 นะนี่ลดลงมาให้เหลือ 8 นะครับแล้วก็เอาแต้มที่เหลือเนี่ยไปเพิ่มในส่วนของ Dexterity นะครับแล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของ Low Body นะครับแบบนี้โอ้โหได้ค่าพลังหลายส่วนเพิ่มขึ้นมานะถ้าลงทีมนะครับใช้กับพวกโค้ช booster ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเป๊ปชาบี้นะครับโค้ชฝรั่งเศสหรือยังมีอีกหลายสโมสรเลยนะครับโค้ช booster หลายๆคนที่เพื่อนมีกันเนี่ยก็จะทะลุไปที่ 102 นะครับซึ่งก็ไม่แปลกนะเพราะว่าตัวแอปบอกว่ายืนปีกก็ 102 นะครับถ้าเกิดลงทีมใช้ boost โค้ชก็หน้าการ์ด MF 102 นะครับ Olmo นะเป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะมีสกิลอย่าง Phenomenal Finishing ด้วยนะครับตัวเนี้ยน่าเปิดนะเพราะว่าโอ้โหยูโรนี่คือ top form จริงๆ